เอาทำไมไม่เห็นหน้า
แป๊บนึงหาฟิลเตอร์
โอ้โห โอ้ยไม่ต้องใส่ก็สวยแล้วแม่คุณ
ไม่เอาไม่ได้เขิน
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านค่ะ ได้ปะไม่ได้
อยู่บ้านคนเดียวเหรอ
อยู่คอนโดอยู่คอนโดพูดผิด
แล้วใส่หน้ากากทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้แต่งหน้า
โอ้ยไม่แต่งก็สวย
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่ะเป็นไงครับสมใจแล้วนะได้ วันนี้สมใจผมแล้วผมได้ไลฟ์กับเปรี้ยวทัศนียาเฮ้
ทำไมพี่หน้าขาวจังอะ
มันแสงไอ้นี่ด้วยเดี๋ยว ใช้อันอื่นกัน อันนี้ดีกว่า
หนูจะบอกว่าหนูเปลี่ยนสีรองพื้นแล้วอะ เพราะตัวซีดมากตอนเนี้ย
ไปฉีดวัคซีนหรือยังครับ
ยังค่ะเพราะว่าหนูอะเป็นแล้วใช่ไหมแล้วหนูก็เลยต้อง รอ3 เดือน จากที่ถามคุณหมอนะ
อ๋อคือคนที่เป็นแล้วคือไม่ต้องฉีดก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม คือเหมือนเรามีภูมิคุ้มกันอย่างนี้เหรอ
หนูไม่ค่อยแน่ใจอ่ะน่าจะมีในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้รอก่อน
แล้วเป็นยังไงถ่ายละครกับพี่หนิงสนุกป่ะเรื่องนั้น
สนุกแต่เนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายเลยอะอยากถ่ายละครมาก คิดถึงกองเหงามาก
แล้วถ้าได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกเล่นป่ะ
เล่นดีละแหละ
เนี่ย
<laughs>
รอนะครับทุกคนนะฮะ โอ้แม็กกี้อยู่ในทีวีตอนนี้
แม็กกี้ทำอะไรเหรอละครเหรอ
ตุ๊กตาไง
อ๋อ
ดูตอนจบวันนี้ตอนจบ
ตลกอะฟิลเตอร์มีปากอยู่ข้างนอกแมสเห็นปะ
เห็น
พี่หนิงไปไหนอะ
เออเอาพี่หนิงเนี่ยคอมเมนต์อยู่
แม่ไปไหนอะ แม่ไปไหนอะแม่อะ
รับเซ่ กดตรงไหนครับ คือพอเจอหน้าเปรี้ยวแล้วแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะเอาจริง
<laughs> อย่ามา
ๆเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมาก ใช่ป่ะตั้งแต่ปิดกล้องเลยมั้ง
ใช่ไม่เจอ
งานช่องก็ไม่เจออะถ่ายปฏิทินก็ไม่เจอ
อืม
เนี่ยเพิ่งได้เจอเนี่ย
อุ้ยน้อง น้องน้องแพลวอ่ะ น้องแพลวมาอยู่ในไลฟ์นี้เหรอ คือจะบอกว่า <laughs> ตลกมากเลยอ่ะคือหนูอะไม่รู้เลยใช่ป่ะว่าน้องแพลวอะไลฟ์กับแบบพี่บอยทุกวันอะไรเงี้ย แล้วก็มีรุ่นน้องหนูอะที่โรงเรียนอะที่อยู่สตรีนนท์ด้วยกันอะเขาก็ทักมาบอกว่าพี่เปรี้ยวมีคนพูดถึงพี่เปรี้ยวในไลฟ์พี่บอยด้วย <laughs> หนูก็แบบล้อก็เลยแบบเออเข้าไปดูใช่ป่ะ หนูได้ยินน้องน้องพูดถึงหนูประมาณ3-4 รอบอะ หนูรู้สึกแบบดีใจมากเขาต้องแบบเป็นแฟนคลับเราแน่ๆเลย
อืม แล้วยังไงทีนี้
แล้วน้องคนเนี้ยเขาดังมากนะตอนเนี้ย เพราะว่าเขาได้อยู่ในไลฟ์พี่บอยแทบทุกวันที่พี่บอยไลฟ์อะ
อ๋อ ตลกฟิลเตอร์มาก เพราะว่าเวลาพูดอ่ะปากมันย้ายไปอยู่ข้างๆไง
เดือนนี้ดี
เออ
นะคะอันที่สวยๆแล้วนะ เออดูดิมีกะอยู่ข้างนอกแมส พี่บิ๊กเอ็มเอาพี่หนิงเข้ามาดิ
ทำยังไงอ่ะ เนี่ยกด request ไปแล้วเนี่ย
แม่แม่หายไปไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ามาแล้ว
มาแล้ว กราบสวัสดีค่ะคุณแม่
นึกว่าลืมละ อยู่กันสองคนนะ เดี๋ยวเอาบิ๊กเอ็มเขามาเดี๋ยวเอาบิ๊กเอ็มเขามาเล่นบ่วงวิมาลากับเราด้วยดีไหม
ดี
ฮัลโหลพี่เปรี้ยว
น้องคิดถึงจังเลย
ตะกี้ตอนที่ยังเข้าไม่ได้นิลิน ตะกี้ตอนที่ยังเข้าไม่ได้นิลินพูดว่าอะไรนะนิลินบอกว่าอะไร
พี่เปรี้ยวกับพี่บิ๊กเอ็มรักกัน โอเคมามีดัสเสร็จแล้ว
โอ้ย โอ้ย
มามีเดี๋ยวหนูโดนพี่บิ๊กเอ็มป้างทีเดียว
นิลินอีกทีดิอะไรนะ ไหนดิใครนะพี่เปรี้ยวกับพี่เบ้มใช่ไหม
พี่เปรี้ยวกับพี่บิ๊กเอ็มรักกันพี่เปรี้ยว
นิเลน นิเลนไม่น่ารักหรือเปล่า
พี่เปรี้ยวกับพี่ เปรี้ยวกับพี่บิ๊กเอ็มรักกัน
นิลินอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นดี
แฟน
ค่ะ
เปรี้ยวรู้ว่าตะกี้เนี่ยเขาแบบไลฟ์
อืม
เอาแล้วโดนอีกแล้ว
กับน้องสกาย พี่ถึงขั้นทนไม่ได้แล้วพี่ต้องกดแบบว่าขอเข้าร่วมด้วยอ่ะ
น้อง
พี่หนิงแหกกลางไลฟ์เลยอ่ะเมื่อกี้อะ
เชื่อป่ะ
กลางไลฟ์กับสกายอยู่ สกาย
เออแบบ เชื่อคนอะไรวะแบบปากหวานมากอ่ะ
อย่างเงี้ยแหละเขา ไปทั่ว คนเนี้ยคอมเมนต์ไปทั่วหลายไอจี
ไม่
หรอ
แต่เขารักลินินคนเดียวนะ
ไม่คือเวลาพี่เม้นอ่ะ ก็เม้นเฉพาะแบบนางเอกที่ร่วมงานด้วยแต่กับเปรี้ยวอ่ะ ถึงจบไปแล้วพี่ก็ยังเม้นนะไม่สังเกตเหรอ
อืมคิดถึงหนูอะดิ
ก็คิดถึง เนี่ยละครตุ๊กตามาแล้วเนี่ยดูนี่นี่อย่างเงี้ย
น้องบ
ขอบคุณค่ะ
ู
โอ๊ยมามีเจ็บ
น้องบู
น้องบี
น้องบูทำสีผมเหรอ
น้องบลู น้องบูอะค่ะ หนูรู้แล้วทำไมน้องบูถึงน่ากลัว
ทำไม
ว่าในภาษาอังกฤษมันเรียกว่าบู ฮาโลวีนบู
มันขำตรงไหน
งั้น
พี่หนิง
ขอได้ไหม
เนี่ยดูดิแล้วดูเวลาหา
หนูจะบอกว่า กิ๊กอะ มันยุให้หนูทำสีผมตรงนี้ ทำสีเทาตรงท้ายทอย
ทำดิ อยากทำก็ทำเลยไม่เป็นไร
ทำไมแม่ให้พี่เปรี้ยวทำแล้วทำไมไม่ให้หนูทำมัน
หนูบอกไม่ได้เดี๋ยวโดนแม่ว่า
so unfair อะ
ละคร ต้องถ่ายต่อ
ไม่ถ้าอยากทำก็ทำ
ไม่เอา
เดี๋ยวหาวิธีแก้ไขเอา โอ้โคตรรับผิดชอบเลยเนาะบิ๊กเอ็มเนาะ
ฮะอะไรนะฮะ
มามี
เป็นคนที่โคตรรับผิดชอบเลยเนาะ
ผมไม่ได้ฟังเลยผมมองหน้าเปรี้ยวอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
โอ้
อาจารย์ตา กดไลค์รัวๆ
พูดไปเรื่อย
ไม่ เห็นปากเขาไงก็ได้แต่จ้องได้แต่มอง
พี่เปรี้ยว
อืมอยากให้เห็นหน้าสดหนูเลยค่ะ
เออ เดี๋ยวเอาเข้ามารับเชิญดีกว่าเนอะ
ดีค่ะ
มามี he's a gentleman.
เปรี้ยว เนอะเอามาบทขยี้หน่อยดีกว่า
อยากเล่นปะคะบ่วงวิมาลา
อยากครับ
ไม่ แล้วจะรู้ว่าค่ายนี้แบบว่า
ตอบแบบไม่คิด
สบายมาก
เอ้ย
อะไรนะอะไรสบาย
ค่ายนี้อยู่สบายมากอยากได้อะไรก็ได้ <laughs> อยากสวยแค่ไหนก็ได้อยากหล่อแค่ไหนก็ได้
โอ้ดูผู้จัดเขาดิ ดูดิใครเป็นผู้จัดอ่ะ
ผู้จัดกำลังจะเป็นบ้า
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
เปรี้ยวจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ขอโชว์ได้ป่ะสิ่งที่เตรียมไว้ให้เปรี้ยวอ่ะเดี๋ยวขอโชว์บิ๊กเอ็มได้ป่ะ
อะไรฮะเอามาเลยครับ
เรียกน้ำย่อยเขา อ่ะ เดี๋ยวขอโชว์ว่าสิ่งที่เตรียมให้เปรี้ยว นี่ลินมาแล้วลงไปด้วยกันเดี๋ยวผีหลอกนะอยู่คนคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวขอโชว์สิ่งที่เตรียมไว้ให้ออนปียาก่อน มืดมืดมืดเดี๋ยวเปิดไฟก่อนอย่าเพิ่งดินิลินนิลินกลัวแม่
โอ้มามี freaking มามี I don't want it
นิลินกลัวแม่ก็กลัวมืดมืดอ่ะ
มามี หนูกลัว
โอเค
มามีหนูเคยโดนผีหลอกมามีหนูไม่อยากโดนอีกแล้วอ่ะ
นี่สั่งอันนี้มาให้ออนปียา
มามีหนูเห็นแล้วสวย
แซบหนึ่ง
หนูต้องดีใจหรือว่าหนูต้องกลัว
มาก
ฮะ ดีใจดิมันเป็นแฟชั่นออนปียา
ลุ้นเลยอ่ะ
มามีหนูเห็นแล้วสวยมาก
ลุ้นเลยอ่ะแม่ซื้ออะไรมาให้หนูใส่โอ้
ฮะ
my god อะไรเอ่ย
อะไรอะคาเมลเหรอ
นี่
ชาแนล
ชาแนล
ชาแนลอะไรพี่
คาเมล
ออนปียาเขาเป็นแบบว่าผู้หญิงแฟชั่นจ๋ามากอะ
ขอดูหน่อย มามี
เดี๋ยว
สวยมาก
อันนี้ลินใส่ให้พี่เปรี้ยวดูนะคะ
ขอแล้วไหม
ไม่ได้เดี๋ยวต้องให้พี่เปรี้ยวใช้ก่อน
อะไรอ่ะ
มีให้คนอื่นแต่ไม่ให้ตัวเอง
อุ้ยอันนี้น่ารักมากอยากได้
มันคืออะไร
มันใส่อะไรได้ไหมคะในนั้นอ่ะ
มันใส่อะไรไม่ได้เลยอะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าออนปียาตอนที่แบบมาอยู่สตาร์ไลท์อะ อยากให้แบบชิลๆแต่งตัวแบบเรียบๆแล้วประโคมเครื่องประดับเยอะ
อืม ได้ จัดไป
ๆบิ๊กเอ็มงงผู้บิ๊กเอ็มไม่ get ไอ้พวกผู้หญิงนี่มันทำอะไรกัน
แล้วสรุปมันคืออะไรอ่ะมันคือสร้อยคอเหรอ
สักที
มันคือสร้อยคอ นี่ไง
ใส่แบบนี้เหรอ
โอ้เหมื
ใส่อย่างนี้
อนกระเป๋าเลยอะ
ฮะมันก็ทำให้ เสื้อผ้าดูเก๋
อันเท่าเองอะ
มันน่ารักก็มันมีหนูขอได้ไหมปัดกระเป๋าออกมา
แต่มันใส่อะไรไม่ได้เลยบิ๊กเอ็ม
มันคือแค่สร้อยคอแบบแฟชั่นนี่ใช่ไหมคะ
มันเป็นเหล็กอะค่ะพี่บิ๊กเอ็ม
อืม
ใช่
พี่เปรี้ยวขา
บิ๊กเอ็มไม่ get เราอะทำไงดีอะ นี่ไงรู้ละถ้าจะจีบผู้หญิงให้เป็นอะต้อง get ว่าผู้หญิงเขาชอบแบบว่าเครื่องประดับอะไร
ชอบอะไร
หนู
อ่า
แม่หายไปอีกแล้วเน็ตไม่ดีแน่เลย
เดี๋ยวลองกดเชิญมา
แพรวชอบละครมรสุมสวาท มรสุมสวัสดิ์เราชื่อกวางน้อย
กวางน้อย
พี่เคยดูป่ะมรสุมสวัสดิ์
โอ้ ก็ยังไปเรียกที่กองอยู่เลยไงจำไม่ได้ดิ
อ๋อเออมี ที่ ถ่ายใกล้กันป่ะอย่างอะ
อะไรนะอะไรนะ
มีเหมือนมีครั้งหนึ่งที่ถ่ายใกล้กันอย่างป่ะ ที่กอง
ไม่มีไม่มีเรื่องไหน
นิวหนวดอ่ะ
เจอใคร
มรสุมสวัสดิ์
อืม คุณแม่มา
เต่ามาแล้ว
ฮะ
หายไปไหนมา
สัญญาณที่บ้านเป็นไรไม่รู้อ่ะอยู่ๆสัญญาณที่บ้านมันไม่ค่อย work อ่ะอยู่ๆมันก็ดับไปเสียงหายก็เลยลองออกดูก่อน นิวหนวดโทรมาเมื่อกี้นี้
อืม พี่นิวหนวด หนูเห็นพี่นิวไลฟ์อยู่ด้วยป่ะ
พี่นิวไลฟ์อยู่กับพี่บูมกับแม็กกี้แต่ว่าวางไปแล้วเลยชวนว่าให้มาไลฟ์ที่นี่
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าส่งคำขอไปหาบิ๊กเอ็มหรือยัง
ไม่เห็นนะครับ
หยอดกันไปถึงไหนแล้วอ่ะ
อันนั้นนั่นคือเขาไลฟ์โปรโมทละครเหรอ
ใช่เขาไลฟ์ชวนดูละครตอนจบแต่ตอนเนี้ย ถามว่าหยอดกันไปถึงไหนแล้ว
อะไรไม่ได้หยอด
ผมพูดอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้
ในช่องนะพระเอก3 คน4 คนในช่อง ที่ถ้าเล่นละครแล้วอย่าไปมองตาเขาตาย
ใครบ้างอะ
คนแรกคือบิ๊กเอ็มเวลาตาเขาอะสังเกตดิสังเกตตาเขาดีๆดิ แค่ตาเฉยๆก็แบบเชี่ยผู้หญิงลองไปจ้องดูดิมึงเอ้ย แล้วตาแบบเนี้ยคนที่
เออแต่
หามีคนบอกป่ะ
ที่พี่หนิงพูดอะ จริงนะเพราะว่า ผมเล่นหมอลำซัมเมอร์อะ จะมีปัญหาเรื่องนี้ตลอดเลย
เออ ยังไง
คือเรื่องเวลามองเวลาสบตานางเอกแล้วเขาจะคือเขาจะเขินแล้วบางทีก็แบบ
คือพี่ต้อง
พูดบทไม่ถูกอ่ะ
อ่า
แล้วไม่ใช่เฉพาะนางเอกน้องอีกคนนึงก็เป็นผู้หญิงในกองที่เข้าฉากด้วยกัน
อ่าฮะ
แสดงดูพี่ได้ดิหนูไม่เขินเลย
กับพี่มิกเขินปะ
กับพี่มิกเหรอ หนูเพิ่งเล่นกับพี่มิกไม่กี่ฉากเองอะแล้วคือมันเป็นฉากที่นี่หมดเลย
ปะทะกัน
ใช่
สี่คนนะบิ๊กเอ็ม เข้มมิกไมค์ สายตานี้เลย
สายตาอันตราย
สายตาแบบที่แบบอย่าไปใช้กับผู้หญิงอ่ะกูว่าเสียตัวง่ายๆในชีวิตจริงอ่ะถ้าอยู่ด้วยอ่ะ
โอ้ย แรง
อย่างนี้ได้ปะ
ได้นะ
<laughs> แต่เปรี้ยวเป็นคนเดียวนะที่ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นคือไม่เขินบิ๊กเอ็มมาหรอ
ใช่หมายถึงสายตาเขาอะ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
คือสายตาเขาสู้ผมมาก
เพราะอะไรรู้ป่ะ เขารีบอยากถ่ายเสร็จเพราะเขาง่วงนอน
<laughs> อันนี้จริงอันนี้จริง
คืออยากให้หนู
พอตะวันตกดินปุ๊บเอาแล้วเอาแล้ว
มันนอนได้ทุกที่
บอกโอ้ยกินข้าวเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย ง่วงนอนง่วงนอนแต่จริงๆไม่ถึงตอนเย็นเขาก็ง่วงตลอดเวลานะเปรี้ยว
เอาจริงแค่หนูนั่งแต่งหน้าตอนเช้าอะแค่ยังแต่งหน้าไม่เสร็จก็แบบ ใกล้ยังคะใกล้ยัง <laughs> เริ่มทรงตัวไม่ได้แล้ว
แค่เดินยังง่วงได้เลยเปรี้ยวคิดอะไร
เคยเห็นหลับในฉากป่ะ
เคยครับ บ่อยด้วยครับ
แปลว่าเป็นทุกกองว่ะ
เป็นทุกกอง
<laughs> มันง่วงอะ
อยู่ด้วยกันถ่ายปีกหงส์ด้วยกัน ประมาณไม่ถึง10 วิอะสามารถหลับได้ เจ๋งปะล่ะ
แต่รูปหลัก
สุดยอด
จากกองนั้นเยอะมาก เพราะว่าทุกวันนี้แม่นุชอะยังลงอยู่เลยอะ รูปที่
รูปหลับใช่ป่ะ
อะไรนะรูปเหรอ
ใช่ รูปที่ หนูนอนอะหนูยังเห็นแม่นุชลง เลยอะแบบเป็นรูปที่ไม่ซ้ำกันด้วย นะ
เวลา พี่นุช
กองพี่ก็มีเยอะ
หมายถึงอะไรครับรูปเหรอ
นิวหนวดมาแล้วอ่ะ หน่อยจะได้ดูว่าฉากบางฉากอะอันไหนหนิงชอบแบบเฟรมแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วเวลาดูอ่ะพอถึงเวลาฉาก love scene อ่ะแม่งก็ปิดตาตัวเองแล้วทำอย่างเงี้ยนี่เรื่องจริงนะ
แสดงว่า นักแสดงเล่นดีแล้วเราก็เลยอินไง
โคตร จริงจริงๆโคตรเขินเลยอ่ะ
เนี่ย
เปรี้ยวหายเลย
ผมกดเชิญไปแล้วนะ
นี่พี่เอ็มดูตุ๊กตาอยู่เหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
ถึงไหนแล้วอันนี้ลิน
แม่ไม่ดูอ่ะ
ไว้งอนว่ะหาว่าแม่ไม่ดู ไปดูก็ได้ อ่ะโอ้บอกไลฟ์กับคนอื่นสำคัญกว่าลูกตัวเองไปก็ได้ไปก็ได้ เดี๋ยวมาเล่นกันใหม่นะเดี๋ยวมาเรามานัดกันใหม่นะ
ป่ะงั้น ได้ครับงั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ก็ได้พี่หนิง
โอเคเดี๋ยวพี่ DM ไปหานะ
ได้ครับ
bye bye ในขอท่าส่งจูบกับอย่างนี้เหมือนให้สกายแบบเมื่อกี้ดิ
มามีมาก่อนมามีต้องคุยก็คุย
<laughs>
มามี
bye bye
โอเคขอบคุณมากครับพี่หนิงครับเจอกันครับ
bye ค่ะ
อ๋อ ทั้งพี่หนิงแล้วก็เปรี้ยวนะครับ ก็วันนี้ไลฟ์แบบ ยาวนานมากก็หวังว่าทุกคนจะ คงจะมีความสุขแล้วแหละนะ เขาเรียกว่า ทำความฝันให้ทุกคนเป็นจริงแล้ว แล้วก็ความฝันของผมด้วย นะครับ ได้มาไลฟ์กับ พี่หนิงแล้วก็น้องเปรี้ยวนะครับ สนุกสนานมาก เดี๋ยวเชื่อว่าคงจะได้ไลฟ์ด้วยกันบ่อยๆนะครับ โอเค ยังไงก็ ตอนนี้กำลังดูละครตุ๊กตาอยู่นะครับ ช่อง 7ตอนจบด้วย ผมก็ต้องขอตัว ไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน นะครับ ยังไงก็ขอทุกคนฝันดีนะครับ ใครที่ยังไม่นอนก็อย่าลืมดูละคร นะครับ ช่อง 7นะครับ บ๊ายบาย